สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สำนักงาน วงเจริญ บันเทิงศิลป์นะครับโอ้เครื่องแอร์แมนครับนำแสง เครื่องสามร้อยครับนี่ครับเครื่องสามร้อย เอส ดี จี สามร้อยครับนำแสงครับ ตอนนี้อยู่ที่สำนักงานวงเจริญบันเทิงศิลป์นะครับ มันกำลังเซตระบบครับโอ้ตู้ตู้ว่าเทคครับตู้วอเทควอเทคนี่ครับ วอเทคเบสวอเทคนะครับ เบสวอเทค นี่ครับวอเทคทั้งชุดครับ เสียงกลางก็เป็นวอเทคนะครับ ทั้งชุดครับ สองสี่หกแปดสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบสี่ใบครับวอเทคสิบสี่ใบ แล้วก็ตู้โล่ข้างละสามสิบใบครับ ข้างละสามสิบใบนะครับ นี่ครับ วงเจริญมิวสิกครับ ตู้โลสามสิบใบครับ ครับอยู่หน้าเวทีครับ หน้าเวที วงเจริญบันเทิงศิลป์ครับโอ้ยตู้เบียดอลังการครับคุณครับตู้เบียดอลังการ ตอนนี้เขาก็อยู่กับผู้บริหารครับสวัสดีครับเฮียกรครับสวัสดีครับ เมื่อนี้เช็คระบบเตรียมความพร้อมเนาะครับ
แม่นครับ เช็กระบบไฟครับ
ใกล้จะถึงวันเปิดวงแล้ว
เปิดวง หก ตุลา
หกตุลาสถานที่อยู่ที่อ่า
สนามกีฬาบ้านม่วง
สนามกีฬามันม่วง
แม่น
ทางเขานี่ครับพี่น้องนี่ทางเขามาสำนักงานนี่แหละ
ครับ
ครับสนามกีฬาบ้านม่วง อืมเป็นงานงานงานฟรีป่ะครับหรืองานเก็บบัตร
งานเก็บบัตรครับ บัตรละร้อย
บัตรละร้อยกะคงเอาไปทำบุญนั่นแหละแม่นครับ
แม่น เทคอนกรีตให้กับตลาด
โอ้คือตลาดนี่คอนกรีตยังยังยังบ่เพียงพอ
แม่นครับ
อืมนี่ครับ อ่าเป็นมือเปิดวงน้ำแล้วก็ทำบุญน้ำครับพี่น้องมาให้กำลังใจหลายๆนะครับ
แม่น แม่น ครับ
นี่ครับเมื่อนี้ก็คือพี่กรณ์กำลังยืนเช็คตรวจระบบอ่าไฟแสงสีนะครับนี่ครับ ไฟแสงสี ถือว่ายิ่งใหญ่อลังการครับตัวนี้ขึ้นแค่ไฟบาร์ไฟผ้านะครับบีมบางส่วนนะครับตอนนี้คือว่างระบบบางส่วน ยังยังบ่ทันเอาลงเบิดมันครับ
แม่น
ยังยังเหลืออีกเยอะนะครับ โอ้เวทีรับประกันว่าฮงแน่นอนครับเบิ่งครับไฟ แอล อี ดี ครับพี่น้องครับเต็มเลยครับ เต็มเลยเต็มเลยถือว่ายิ่งใหญ่อลังการครับสั้นเวทีนี่ก็อู้อลังการเนาะครับพี่กรณ์
แม่นครับ
นี่ลงมามันจะงามเลย
มาตรฐานหมอลำใหญ่
สุดยอดเลยครับจอ แอล อี ดี ก็ นี่ครับคือเป็นป้ายสปอนเซอร์นำครับ ตัวนี้เป็นจอกราฟิกและจอหลักนะครับ จอหลักนี่ก็ใหญ่ประมาณจักเมตรครับนี่พี่กร
น่าจะประมาณ
สี่ห้าห้าคูณสี่ป่ะครับ
แม่นครับประมาณ
สี่คูณห้านะครับประมาณนี้ประมาณสี่คูณห้าครับ
สี่คูณห้า
ถือว่ายิ่งใหญ่อลังการครับนี่ ระบบเสียงปีนี้ก็จัดเต็มนะครับ
ครับ
ผู้บริหารทีมนักดนตรีอ่าทีมระบบเสียงนี่ ถือว่าโอ้หลักๆแนวหน้าของเมืองไทยนะครับ
ครับ
ในวงการหมอลำเลยครับ นี่ครับจังใดก็ฝากพี่น้องซอยสนับสนุนซอยเชียร์ทีมงานหมอลำวงเจริญบันเทิงศิลป์นำนะครับนี่ครับ นี่นะครับ ผู้บริหารเพิ่นก็อยู่นี่แหละสนใจก็ติดต่อมาทางเบอร์โทรพี่กรณ์เบอร์หยังก็ครับ
เบอร์ศูนย์แปดแปดสองเจ็ดสองหกสี่สองเจ็ดครับ
นี่ครับพี่กรณ์รับสายเองแล้วก็พี่โอ๊ตอีกคนหนึ่งนะครับ
ครับแม่นครับ
ครับพี่โอ๊ตอีกคนหนึ่ง
ครับ
ครับ เอ้าผู้ใดล่ะนี่โอ้ยมายืนอีเฮ็ดหยังอยู่นี่ โอ้ยสวัสดีครับ โอ้เสียใหญ่ทางชัยภูมิ
อย่าว่าเสียอยากอายคนคำว่าเสียเว้ามาซอยก็เจ็บเด้
มามามาหยังครับแนวมาแนวมามาหยังก่อนนี่
อันมาอั่นสิเฮ็ดอันหลังคาปิดอันรถตู้ลำโพงว่าซั่นครับ
รถตู้ลำโพง
ครับ อาจารย์ด้วยอั่นสั่งมาเนาะผมก็ฟ้าวมาเนาะ
อืม หลังคาปิดรถตู้ลำโพง
ครับ
เอาเคยเห็นแต่รถตู้โดยสารรถตู้คอมพิวเตอร์มันมีรถตู้ลำโพงนำบ่
แม่นครับ
โอ้รถตู้ลำโพงนี่บ่
ต่อไปฮอดสิมีอั่นคักกว่านี้ได้เครื่องบินลำโพงเด้
โอ้เครื่องบินลำโพงก็มี
แม่นต่อไป เพราะว่ามันต้องล่ำไปเรื่อยได้หมอลำ
ตองล่ำไปเรื่อย
แม่น
โอ
อยู่อยู่หม้อง้เก่าบ่ได้เด้หมอลำทุกมื้อนี้
คือเวทีใหญ่ๆนี่ก็สิเฮ็ดแบบพับแล้วก็เลียนไปนำกันเลย
แม่น กะว่ารถรถอันสามคันมาจอดนี่เป็นเวทีได้เลยต่อไป
โอ้รถสามคันตอนนี้คือมาเบิ่งงานไว้แล้วอยู่ในหัวคิดแล้ว
แม่น แม่นตั้ง แม่นตั้งแต่นั่งร้านสองฝั่ง
ตั้งแต่นั่งร้านสองฝั่ง
แม่นหมู่นั้นเปิดลงมาเป็นชั้นเป็นชั้นเลย
โอ้โมนี่เปิดลงมาเป็นสั้นเป็นสั้นเลย นั่งร้านนี้อนาคตเขาบ่ตั้งได้บ่แบบว่า เอาห่อมาโอบก่อนแล้วก็ย้ายไปสมมติว่าสิเรียนอุบลก็โยกไปจังซี่ได้บ่
คือสิยากอยู่ <laughs> ผมย้านมันไปถือฝูงนกนะ
โอ้ยานเลยถือฝูงนก
<laughs> นกบินต่ำ
นี่ครับเสียแอร์เพิ่นก็มาวัดรถนี่ครับรถตู้ลำโพงนะครับคืออ่าพี่กรณ์เพิ่นอยากเฮ็ดอ่าหลังคาปิดรถตู้ลำโพงนะครับเพราะว่าขั้นอ่าสองขั้นที่เพิ่นใส่อยู่ยังบ่ทันมีหลังคานะครับ อ่าก็เลยต้อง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 เฮ็ดนะครับ เพื่อที่จะอ่าให้สะดวกต่อการใช้งานการเดินทาง
เราก็ save
ป้องกันฝน
ครับ save ของในรถอีก
save สิ่งของครับเพราะว่ารถตู้ลำโพงแต่ละคันนี่มูลราคาบ่หน่อยนะครับเฉพาะรถนี่ก็ตีไปสองล้านอ่ะ
คันละสองล้าน
แล้วก็ คันละสองล้านเอาตีไปเลยแล้วก็เครื่องเสียงนี่ผมบอกเลยว่า คันข้างหนึ่งนี่ไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้านบาท
แม่น
หรือสองล้านบาทครับ
มีแต่ของของแบรนด์ดีๆเนาะ
แม่นครับ อ่าที่พี่กรณ์อยากเฮ็ดใส่คือต้องการถนอมความคงทนครับเพราะว่าอย่างถ้าเฮาบ่รักษา อาจจะใช้ได้ใช้งานได้ห้าปี แต่ว่าถ้าเรารักษาปุ๊บอาจจะใช้งานได้สิบปีเป็นสองเท่าครับ นี่ก็เลยต้องมาเฮ็ดนะครับ เพราะว่าพี่กรณ์
แฮ่งช่วงหน้าฝนเนาะแฮ่งแฮ่งรักษายาก
แม่นครับ หน้าฝนมีส่วนเบิดเด้เสี่ยหน้าหนาวจังซี่ก็หมอกได้เสี่ย
แม่น
ครับ
ครับ
power amp จังซี่ถืกถืกหมอกถืกไอเย็นจังซี่ก็บ่ได้เด้ครับ เพราะว่าอ่า power amp มันก็เป็น
แม่น
ต้นกำเนิดของเครื่องเสียงทั้งหมดก็คือ มาจากไฟฟ้านะครับนี่ครับฝากไว้นะครับ หมอลำวงเจริญบันเทิงศิลป์ครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่มารับชมคลิปครับ สวัสดีครับ